สาวๆทั้งประเทศอิจฉาดาราสาวคนนี้ได้แฟนหล่อมากไปมูที่ไหน แม้จะลูกสองแล้วแต่ก็มีโมเมนต์ฟินๆเติมสวีทให้กันอยู่ตลอดเวลา ระหว่างกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ชี และบี้ทันสภาคชี หลายคนต่างอิจฉาแม่กุ๊บกิ๊บที่มีแฟนหล่อโปรไฟล์ดี รักครอบครัว อบอุ่น ล่าสุดแม่ได้ออกรายการยังไงไหนเล่า มีบางช่วงบางตอนเปิดใจเรื่องความรัก เผยสามีหล่อที่สุด ไม่เคยไปทางเอเชียมาก่อน มีแค่คุณสามีคนเดียวเท่านั้น พร้อมเผยว่า ตอนเด็กไม่ชอบคนหล่อ เพราะไม่อยากแย่งกับใคร ที่ผ่านมาหล่อทุกคน พี่ว่ามันเป็นบุญบารมี คำถามที่ถามเยอะที่สุด คืออยากรู้พี่มูที่ไหน คนที่เข้ามาในชีวิตพี่หล่อทุกคน ในทุกๆด้านทุกๆประเทศ ทุกคนเป็นสิ่งที่พี่งงว่าเพราะอะไร ตนคิดว่าผู้ชายชอบความสบายใจ ส่วนใหญ่ที่เข้าหาพี่ชอบความสบายใจ พี่ก็อยู่กับแฟนก็จะมีอีกมุม แต่ทางนี้ทางนั้นก็เป็นตัวของตัวเราเอง ไม่มั่นใจเลยว่าสวย แต่มีความมั่นใจในตัวเอง ไม่เปลี่ยนบุคลิกตัวเอง และทำตามความชอบของผู้ชายคนนั้น